ผีโขมดดง คลั่ง กินคน เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเหล่านักท่องเที่ยว ที่ได้ไปท่องเที่ยวในเขตป่าที่จัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง และสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ก็ยังได้จัดให้เป็นลานกางเต็นท์เพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาติอันสวยงามในเขตป่าที่หาดูไม่ได้จากในเมืองใหญ่ เรื่องราวในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นกับโบ และแฟนสาวของเขาที่มีชื่อว่าแยม ทั้งคู่นั้นเป็นคู่รักสายลุยที่ชอบออกเดินทางท่องเที่ยวและกางเต็นท์กันตามลานกางเต็นท์ต่างๆภายในป่า ในครั้งนี้ก็เช่นกัน ทั้งโบและแยม ได้ออกเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวลานกางเต็นท์แห่งหนึ่งบนภูเขา เพราะพวกเขานั้นได้ข่าวว่าที่นี่วิวทิวทัศน์และบรรยากาศค่อนข้างดีมาก เหมาะแก่การดื่มด่ำกับธรรมชาติในยามเช้า ทั้งสองจึงได้ออกเดินทางไปยังจุดกางเต็นท์ แต่เมื่อไปถึง ทั้งคู่กลับพบว่า จุดกางเต็นท์จุดนี้นั้น มีคนมากางเต็นท์อยู่เพียงแค่3กลุ่มเท่านั้นเอง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ โบและแยมได้ดูรีวิวมาจากเว็บไซต์แห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีคนมากางเต็นท์กันเต็มไปหมด แต่วันนี้มันกลับมีแค่3เต็นท์เท่านั้น มันเกิดอะไรขึ้น หรือมีอะไรที่ผิดปกติกันแน่ พวกเขาทั้งคู่ตกข่าวอะไรไปหรือเปล่า มันผิดปกติมากเกินไปแล้ว แต่เมื่อมาถึงแล้ว ทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องราวเหล่านั้นเลย ทั้งคู่กางเต็นท์กันตามปกติ และพยายามที่จะกางเต็นท์ให้อยู่ห่างจากกลุ่มอื่นๆเล็กน้อย เพื่อที่แต่ละกลุ่มนั้นจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน อยู่ใครอยู่มันไป เวลาได้ล่วงเลยผ่านไป บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างดีมาก พอตกค่ำต่างกลุ่มก็ต่างออกมาตั้งแคมป์ไฟกัน เพื่อหุงหาอาหารกิน บางกลุ่มก็เฮฮาเสียงดัง เอากีตาร์มาดีดร้องเพลงกัน ทำลายความเงียบและบรรยากาศที่น่าพรั่นพรึงของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ไป อีกกลุ่มก็เป็นคุณลุงคุณป้าวัยเกษียณที่ดูอบอุ่นเวลาอยู่ด้วยกันทั้งคู่ แม้ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ร้องเพลงอยู่นั้น จะยังร้องเพลงอยู่ แต่โบและแยมนั้นก็เห็นว่าในช่วงเวลานี้ ค่อนข้างที่จะดึกมากแล้ว พวกเขาทั้งคู่ควรจะเข้านอนกัน พรุ่งนี้จะได้ลุกขึ้นมาแต่เช้า เพื่อที่จะได้มาสูดอากาศที่สดชื่นท่ามกลางสายหมอก ทั้งคู่ จึงได้พากันเข้านอน และทั้งคู่นั้นก็ได้ผล็อยหลับไปโดยไม่รู้ตัว ช่วงเวลาได้ผ่านพ้นไปพักใหญ่ เสียงกีตาร์และร้องเพลงก็ได้เงียบลงไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน มันก็กลับมีเสียงฝีเท้าของคน เดินเข้ามาที่เต็นท์ของโบและแยม แรกๆทั้งคู่ก็ตกใจอยู่มาก เพราะคิดว่าผู้มาเยือนนี้ อาจจะไม่ได้มาดี แยมเองเธอก็เป็นหญิงสาวสวยเพียงคนเดียว เมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็ยิ่งรู้สึกหวาดกลัว ฝีเท้านั้นได้เดินมาหยุดอยู่ที่หน้าเต็นท์ของทั้งคู่ และเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา พี่ครับ พี่ครับ รบกวนด้วยครับ เมื่อได้ยินดังนั้น โบ จึงได้ทำใจดีสู้เสือ เปิดเต็นท์ออกไป เพื่อคุยกับเจ้าของเสียงนั้น ซึ่งคนที่มานี้ก็คือเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ในกลุ่มที่ดีดกีตาร์ร้องเพลงกัน เด็กหนุ่มคนนี้เมื่อเห็นโบออกมาจากเต็นท์ก็ได้ถามโบออกไปว่า พี่ครับ พี่พอจะเห็นเพื่อนของผมมาเดินอยู่แถวๆนี้ไหมครับ พอดีว่ามันหายไปนานแล้วนะครับพอ เพื่อนคนอื่นเขาเป็นห่วงกันนะครับ เมื่อได้ฟังคำถาม โบเองก็ได้ตอบไปตามจริง ว่าเขานั้นไม่ได้รู้ได้เห็น เพราะเขานอนหลับไปพักใหญ่ๆแล้ว เมื่อรู้ว่าไม่ได้ความอะไร เด็กหนุ่มคนนั้นก็ได้หันหลังกลับไป และเดินทางกลับไปที่เต็นท์ของเขา ในระหว่างนั้นเอง แยม เธอก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา จึงได้บอกให้โบนั้น พาเธอไปฉี่ในป่าหน่อย โบจึงได้พาแยมเดินลึกเข้าไปในป่า เพื่อทำธุระส่วนตัว จากนั้น แยมจึงได้หาทำเลเหมาะๆเพื่อทำธุระตามปกติ จนเธอนั้น เสร็จธุระ และแยมก็ลุกขึ้นมา สายตาของแยมนั้นได้เหลือบมองไปเห็นอะไรบางอย่าง วางอยู่ที่พื้น ซึ่งตรงนั้นก็ค่อนข้างมืด เธอมองเห็นมันไม่ชัด แต่เมื่อแยมลองเพ่งสายตาดูดีๆแล้ว เธอก็ได้พบเห็นว่า สิ่งที่วางอยู่ที่พื้นนั้น มันคือหัวของคน แยมกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงด้วยความหวาดกลัว ซึ่งนั่นก็ทำให้โบรีบวิ่งเข้ามาดูในทันที และเขาก็ได้พบกับแยมในสภาพที่ตื่นกลัวสุดขีด และเมื่อโบลองเอาไฟฉายส่องไปดูโดยรอบ เขาก็พบว่า บริเวณโดยรอบนั้น นอกจากจะมีหัววางอยู่แล้ว มันยังมีทั้งมือและแขนขาที่วางสเปะสปะอยู่เป็นชิ้นๆ ซ้ำยังมีอวัยวะภายในหล่นอยู่เป็นพวงๆ ทั้งคู่ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แต่แล้วก็ได้มีเสียงเอะอะโวยวายและแสงไฟฉายส่องเข้ามา ซึ่งนั่นก็คือเด็กหนุ่มสองคนจากกลุ่มที่ร้องเพลงเมื่อคู่ เมื่อพวกเขาทั้งคู่ได้เดินเข้ามาถึงบริเวณนั้นแล้ว และได้เห็นภาพเพื่อนของเขาถูกขย้ำฉีกเป็นชิ้นๆ พวกเขาทั้งคู่ก็ถึงกับหน้าซีด ก็มันทั้งเสียใจและหวาดกลัวไปพร้อมกัน เพราะไม่รู้เลยว่า เพื่อนของเขานั้นถูกสัตว์อะไรเล่นงาน ในตอนนี้ทั้งสี่คนกำลังตกตะลึงและไม่กล้าที่จะขยับตัวไปไหน และในตอนนั้นเอง เสียงหายใจฟืดฟาด คล้ายเสียงคนหายใจแรงๆ ก็ดังขึ้นมา ตามพุ่มไม้ก็มีเสียงสวบสาบคล้ายกับเสียงสัตว์ขนาดใหญ่กำลังเดินวนเวียนไปมาอยู่ และยังไม่ทันจะได้ทำอะไร ร่างเงาดำทะมึนที่มีความสูงราวๆ2 เมตร ก็โผล่ออกมาจากทางด้านหลังเด็กหนุ่มหนึ่งในสองคน มันใช้มือทั้งสองข้างคว้าจับเข้าที่หัวของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ก่อนที่มันจะบิดหัวของเด็กหนุ่มคนนั้นจนหลุดออกมาจากร่างอย่างง่ายดายประดุจเด็ดผลไม้จากพัว ก่อนที่มันนั้นจะถือหัวเด็กหนุ่มไว้ในมือ และได้ขว้างหัวนั้นใส่โบ ประดุจมันขว้างลูกบอล โบสามารถที่จะหลบหลีกได้ทันท่วงที ในตอนนี้ทุกคนต่างก็ได้เห็นแล้วว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขา มันคือตัวอะไร ร่างกายของมันนั้นไม่ต่างจากลิงที่มีขนาดใหญ่ยักษ์จนผิดปกติ ดูแล้วคล้ายลิงกอริลลา ลิงใหญ่กูร้องคำรามออกมา ก่อนที่มันจะใช้แขนฟาดใส่เด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆ จนร่างของเด็กหนุ่มคนนั้นกระเด็นไปสลบเหมือดคาที่ มันเดินดุ่มๆเข้ามาอุ้มร่างของแยม ก่อนที่มันจะขู่ร้องคำรามทำท่าจะพาเธอเดินหนีเข้าป่าไป แต่ในทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นมาหลายนัด กระสุน พุ่งเข้าใส่ร่างของมันอย่างแม่นยำโดยที่ไม่เฉียดร่างของแยมแม้แต่น้อย และด้วยพิษของคมกระสุนนั้น ก็ได้ทำให้ลิงใหญ่ เจ็บปวดแสนสาหัส จนมันนั้นร้องคำรามออกมาก่อนที่จะโยนร่างของแยมลงที่พื้น หลังจากนั้น มันก็รีบวิ่งหายเข้าไปในป่า พร้อมกับเสียงกู่ร้องคำราม และผู้ที่ยิงปืนนี้ก็ได้ปรากฏตัวออกมา เขา ไม่ใช่ใครอื่น คุณลุงวัยเกษียณที่ได้มาตั้งแคมป์อยู่นั่นเอง ลุง ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือทั้ง3คน และได้รอเจ้าหน้าที่อุทยานมาช่วย เพราะพวกเจ้าหน้าที่คงได้ยินเสียงปืนแล้ว ในขณะที่รอเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนั้น ลุงแกก็ได้บอกว่า เจ้าลิงใหญ่ที่ได้เห็นนี้ จริงๆแล้วมันนั้นไม่ใช่ลิงแต่อย่างใด แต่มันก็คือผีโขมดดงที่มีลักษณะคล้ายๆกับลิงตัวโต มัน มักจะดักซุ่มเล่นงานผู้คน ที่ลุกล้ำเข้าไปในถิ่นที่อยู่อาศัยของมัน ซึ่งก็แสดงว่า ป่าแถบนี้นั้น คือถิ่นของมันแน่ๆทุกคนพากันออกมาจากป่าและมารวมกันอยู่ที่จุดตั้งแคมป์ ซึ่งก็รออยู่พักใหญ่ เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาและให้ความช่วยเหลือ ทางเจ้าหน้าที่ได้เก็บกู้ซากชิ้นส่วนศพทั้งหมด เจ้าหน้าที่นั้น ไม่ได้ถามอะไรมากมาย เพราะพวกเขา ก็คงรู้อยู่แล้ว ว่านี่นั้น มันเป็นฝีมือของตัวอะไร หลังจากที่เก็บซากศพแล้ว ทุกคนจึงได้เก็บข้าวของและลงจากเขา เพื่อไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่กับเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แต่ใครล่ะมันจะไปเชื่อเรื่องแบบนี้กัน แน่นอนว่าจากสภาพศพแล้ว คงไม่พ้นว่า คนที่ตายไปนั้นก็คงจะโดนสัตว์บางชนิดเล่นงาน ซึ่งก็ไม่รู้แน่ชัดว่า มันนั้น คือตัวอะไรกันแน่
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ